กินเจทำไมสุดท้ายก็ต้องกลับมากินเนื้อสัตว์ตามความเคยชิน
อย่างน้อยช่วงที่หยุดกินเนี่ยก็จะช่วยให้ลูกวัวไม่ต้องเป็นแบบนี้
อาหารเจมี่แต่ของทอดกับข้าวแต่ละอย่างมันทั้งนั้น
แหมแต่มันก็มีหลายหมวดหมู่นะ
หมวดหมู่อะไรล่ะหมูลูกเสือหรือเปล่า
เราเคยกินแล้วเป็นลมอะเหมือนได้รับสารอาหารไม่พอเหอะแต่คิดว่าน่าจะอ้วนนะคะเพราะมีแต่แป้งทั้งนั้น
เมนูอร่อยอร่อยสารอาหารครบก็มีมึงไปกินที่ไหนมาเนี่ย
กินเจเพื่ออะไร
มา
มาเดี๋ยว
มาเดี๋ยวตอบ
เดี๋ยวตอบ
ตอบ
ให้
ให้
ให้ Starvingtime กินเหอะอยากเจ EP 1กินเจทำไมทำไมทำไม กินทำไมวะ
จะแก่เพราะกินหญ้าแต่เรื่องวิชาความรู้น่ะมันจัดเต็มนะสวัสดีครับผม ด็อกเตอร์วัวศาสตร์กินพืช
กินรู้อยู่เป็นอยากเห็นทุกคนสุขภาพดีสวัสดีครับผมหมอหมูมันกระจาย
ตะหลิวคือเพื่อนคู่ใจแต่หัวใจน่ะเป็นเรื่องคู่กายสวัสดีครับผมเชฟไก่หนังกรอบเจมันเกิดจากไหนอ่ะใครรู้ก็ตอบไปสิ
มาถึงเวลาของฮีโร่อย่างผมละ ตำนานการกินเจที่คนส่วนใหญ่เนี่ยคุ้นเคยมากที่สุดคือเพื่อรำลึกถึงวีรชนหงี่หัวทวง กองทัพชาวบ้านที่ลุกขึ้นต่อสู้กับชาวแมนจูเพื่อปลดปล่อยชาวจีนให้เป็นอิสระ ตอนที่พวกแมนจูเข้ามารุกรานแผ่นดินจีนเนี่ยโดยกองกำลังหงี่หัวทวงนุ่งขาวห่มขาวงดเว้นเนื้อสัตว์และก็ทำพิธีตามความเชื่อเพื่อปลุกขวัญกำลังใจขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้รับชัยชนะปลอดภัยจากปืนไฟของชาวแมนจูเขา
โอ้ชนะแบบปลิดทิ้งเลยสินะ
โอ้ทรงนี้ใครเห็นก็ว่าตายชัวร์
ก็ตายดิทั้งกองทัพ มาต่อแต่ผู้คนก็ยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อประเทศชาติจึงมีการใส่ชุดขาวเพื่อไว้ทุกข์และกินเจเพื่อรำลึกบุญคุณหงี่หัวทวงในอดีต
อ๋อใช่จริงๆเหมือนผมเคยฟังนะว่ามีตำนานที่เล่าว่ามันกินเพื่อล้างพิษนะ
ใช่ บางตำราเขาก็บอกว่าการกินเจตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยเป็นการกินเพื่อล้างสารพิษในร่างกายเพราะร่างกายที่กินเนื้อสัตว์มาทั้งปีคือมันไม่ต่างอะไรจากสุสานที่เต็มไปด้วยซากศพการงดเว้นเนื้อสัตว์เนี่ยเหมือนเป็นการชำระร่างกายให้สะอาด
แม่ วัวนี่ความรู้แน่นจริงๆ
ยังมีอีกมาถึงเรื่องเล่าของการกำเนิดเทศกาลกินเจในประเทศไทยที่คนภูเก็ตเนี่ยคุ้นเคยกันดีมากมีเรื่องเล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยมีคณะงิ้วจากมณฑลฝูเจี้ยนเนี่ยเดินทางมาเปิดการแสดงที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตในช่วงเวลานั้นก็เกิดโรคระบาดขึ้นมานะทำให้ชาวคณะและคนในพื้นที่เนี่ยล้มป่วยเป็นจำนวนมากหัวหน้าคณะจึงตัดสินใจชวนชาวบ้านประกอบพิธีกรรมถือศีลกินผักเพื่อขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยขจัดโรคภัยและเหมือนปาฏิหาริย์มีจริง หลังจากกินเจงดเว้นเนื้อสัตว์ตามความเชื่อโรคระบาดก็เบาบางลงและทำให้คนในพื้นที่ก็เกิดศรัทธาขึ้นมาปฏิบัติกันสืบต่อกันมาเรื่อยๆเนี่ยจนกลายเป็นเทศกาลประจำถิ่นที่โด่งดังไปทั่วประเทศไทยแหละรัฐก็ให้การสนับสนุนมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาจนกลายเป็นงานที่สร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นพันล้านชนิดที่ทุกคนต้องจารึกว่ากินเจเป็นประเพณีที่เริ่มจากจีนแต่กลายเป็นเทศกาลครั้งแรกในโลกเนี่ยที่ประเทศไทยนะครับ
โอ้ยาวจังนี่แต่ผมไปดูหนังเรื่องคังคุไบมาเห็นเขาแห่เชือดสัตว์กันเนี่ยมันเกี่ยวกันไหม
ไอ้นั่นน่ะมันเขาเรียกว่านวราตรีที่อนุทวีปอินเดียจะมีการเฉลิมฉลองรวมถึงการฆ่าสัตว์จำนวนมากมากินกันชาวพุทธเห็นดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเวทนาจึงร่วมมือกันว่าถ้าชาวฮินดูฆ่าสัตว์หนึ่งตัวชาวพุทธก็จะงดกินสัตว์หนึ่งตัวเช่นกันเพื่อเป็นการทดแทนชีวิตต่อมานวราตรีมีการฆ่าสัตว์จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆจนนับกันไม่ไหวเนี่ยชาวพุทธก็เลยงดกินเนื้อสัตว์ในช่วงนั้นไปซะเลยเราจะเห็นได้ว่าการกินเจทุกปีจะตรงกับนวราตรีเสมอในปีนี้พิธีนวราตรีจะเป็นช่วง 15 ตุลาคมถึง 24 ตุลาคมนี้ส่วนกินเจจะเป็นอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคมถึง 23 ตุลาคมเห็นไหมว่ามันเหลื่อมกันนิดหน่อยนะ
มามีมูลครับมีมูลมีมูล
แล้วสรุปพวกเราตอบหรือยังเนี่ยว่ากินเจกันทำไม
เอาอย่างนี้ผมขอพูดแบบหล่อๆเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยเรื่องสุขภาพกินเจแค่9วันเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับพี่ๆแต่ถ้าเรากินในระยะเวลาที่มากพอมีงานวิจัยชิ้นสำคัญในวารสารทางการแพทย์ชื่อดังในสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่า JAMA Internal Medical ได้สำรวจพบว่าคนที่กินโปรตีนจากพืชหรืองดเนื้อสัตว์ตลอดระยะเวลา 7 ปีมีแนวโน้มที่เสียชีวิตลดลงถึง 10% เลยนะครับและเสียชีวิตจากโรคหัวใจลดลงถึง 12% เลยทีเดียว
ส่วนผมเนี่ยกินเจเพราะช่วงเนี่ยมันจะมีอาหารเจที่อร่อยมากและก็หากินยากซะด้วยอย่างเช่นร้านเจใหญ่มีกระทะเหล็กตำนานอาหารเจที่ขายแค่ปีละครั้งเนี่ยคนกินเจก็ชอบกินมากต่อคิวกันอย่างเยอะอยากจะชวนเจเขามาผัดกับข้าวด้วยกันสักครั้งจริงๆ
เอาจริงๆนะถ้านอกจากกินเพราะความเชื่อแล้วเนี่ยผมก็กินเพราะอยากเจอน้องส้มเข้าสังคมกับพี่จิ๋วและแอบบอกนะว่าผมก็แอบเตาะยายสมศรีอยู่เหมือนกันสรุปคือใครจะกินเพราะอะไรมันก็ได้กันหมดแหละส่วนใครจะไม่กินก็แล้วแต่พวกคุณเลย
เออแล้วแต่มึงเลย
โอ้เชฟไก่ครับพูดเพราะๆหน่อย